นะลูกนะ
โอ
ถ้านานกว่านี้ก็หอยสิจ่อยได้ลูกถ้านานนานกว่านี้ก็
้อุ้ยโตอ้วน โอ้มันมันก็สิหดบ่เป็นตากินเนาะค่ะแม่
แม่น มันก็สิบ่งามลูกเนาะก็สิบ่เป็นตากินนี่แต่เก็ดเพิ่นรุดเดี๋ยวนี้หาได้แล้วลูก
อืม เป็นตากินแห้ง นี่อ้วนๆเลย
เออ
สวัสดีค่ะ
จ้าลูกจ้าจ้าจ้า
สวัสดีค่ะคุณแม่ มื้อนี้มาเล่นกับอ่า มาเที่ยวบ้านบ่าวแดงนะคะ
อืมตัวจริงผงามแต่แท้เนาะลูกหลาทั้งผัวทั้งเมีย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เออ
อันนี้แม่
อุ้ยนุ่ยอยู่
แม่เพิ่นตำอ่าแม่เพิ่นตำแจ่วจ้ะพี่น้องจ๋า
โอ้แม่สิอันนั้นเด้อลูกแม่ยันบ่ทันได้กินข้าว
อ๋อ
แม่ละสิต้มหอยท้ามา
แม่เพิ่นต้มหอยถาค่ะพี่น้องนึ่งข้าวให้พร้อมเบิ่ง
อืมยังไม่ต้มดอก แม่ว่าให้ลูกมาจากต้มแม่ว่า อีหล่าเคยกินอยู่บ่ลูกแบบนี้
หนูหนูบ่เคยกินอ่าหอยหอมค่ะแม่
อันนี้ได้ลูกอันอันอันนี้นะพริกสดได้ลูกจังสิเข้ากันกับหอยหอมพริกสดละใส่ใส่ใบหอมบัวนะนะลูกแบบนี้ใส่ต้นต้นหอมบัวแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
เออ เอามาตำลูก
เป็นตำพริกสด
ตำพริกสดลูกบ่บ่ใส่กระเทียมได้ลูกหลานี่
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เฮ็ดเฮ็ดแจ่วปลาร้าเฮ็ดแจ่วปลาแดกบ้านเฮา
อื ม แม่เพิ่นเฮ็ดแจ่วปลาแดกแล้วก็เป็นน้ำจิ้มหอยหอมเนาะค่ะแม่
เออ อืม
กินกับหอย
บัดแล้วแม่สิถามเด้อบัดกินเด้อว่าแซ่บอยู่บ่
<laughs> แม่น่ารักแฮงค่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ยขอบคุณหลายๆลูก
มาฮอดก็ถามเลยว่าหิวข้าวบ่ว่าซั่น
เดือนน้อยเลยแหละลูกล่าใกล้เลยได้แม่บอกอันอายอยู่แม่บอกแดงอยู่ เดือนน้อยขับมาทุกมื้อทุกมื้อเลยได้แม่วะ
<laughs>
ลูกเดี๋ยวเด้อแม่สิปรุงให้เด้อ
ค่ะ อุ้ยหอมแฮงแค่ตำบักพริกก็หอมแล้วจ้ะ
เออ มักพริกน้อยบ้านเฮาลูกมักพริกน้อยบ้านเฮามันแซ่บเลยลูกล่ะ
อันบักพริกบ้านเนาะแม่เนาะ อืม
ฮ้อนลูกบ้านแม่กะ นี่แหละลูกใส่มะนาว
อืมบักนาวก็สดๆค่ะพี่น้อง
เออเก็บจากต้นเลยได้ลูกนี่
โอ้น้ำลายแห้งจ้ะ
อืม แม่เก็บมาทีละสองหน่วยสามหน่วย
อืม แบบเก็บมาพอได้กินเนาะค่ะ
แม่มันสิหอมเลยลูก
แม่นค่ะ อยู่หลังบ้านหนูก็มีอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
ยามสิกินก็ไปบิดมาค่ะแม่
แม่น แต่แม่บ่เน้นเลยลูกเด้อคันบ่นัวก็ซุปเจ้าใส่เอาเด้อนี่
ค่ะ นี่ผงนัวนิดหน่อย
อืม แม่แม่บอกแม่บอกค่อยอันนี้ ลูกชายแม่ก็ย่องกินเป็นคือหยังนี่
อืม เออ สมซื่อบ่แม่
อืมย่องย่องให้แม่เฮ็ดให้กินแท้แม่ว่า
เอ๊ะ นี่แหละเนาะค่ะ
บ้านนอกบ้านนาลูกเอ้ยเฮือนแม่กันแนวนี้แหละ ทุกข์ยากเลยลูกเออ
แบบนี้ล่ะค่ะเย็นสบายอบอุ่น พี่น้องจ้าลมเย็นแห้งแห้งค่ะ
เนี่ยลูกทำ
นี
อืม่ แม่ออกมาแบบนี้แล้วลูก
หอมแห้งปลาแดก
อืม แม่ว่าปลาร้าแม่หอมได้เนาะลูกเนาะ
หอมจ้ะ
อืม
อืมหอมเลยพี่น้องจ้า
เวลาเฮ็ดกับข้าวแซ่บเลยลูกเทออกมาเป็นแม่เลยลูก
โอ้ยพี่น้องจ๋าไปตะกินแห้ง
อืม บัดนี้ลาไปจ้ำเบิ่งแล้วเว้าเว้าให้แม่ฟังเด้อ
อืมจ้า
เดี๋ยวแม่จะต้มหอยให้ลูก ใส่ข้าวก่อน
อืม นี่คุณนาเพิ่น
อ้าวบัดนี้ ฮ้อนลูก
นึ่งข้าวให้พร้อมค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ดูแลดีแห้งจ้า มาเล่นบ้าน ต้นไม้ก็หลายเนาะค่ะแม่เนาะ แถวนี้ภูเขาหลายหลายค่ะพี่น้องต้นไม้ก็หลาย
แล้ว โอ้ติดติดตามแต่แม่ไปเก็บเพชรแล้วลูกเอ้ยคู่มือ
เห็นแม่แม่ขยันแห้งพี่น้อง
อ้าวลูกหล่ะอ้าวี่
น วิขอบคุณค่ะ
จ้า
ได้แล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิเอาไปกินกับหอยหอมเด้อจ้า
เออเดี๋ยวแม่สิเดี๋ยวแม่สิบอกให้วิธีต้มลูก
ค่ะ สิมาเอาวิธีต้มกับแม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพราะว่าได้หอยหอมเมื่อบานพร้อมจ้า ไปแล้วค่ะ
จ้า แม่ล่ะวิธีเก็บหอยอันนี้นะ
โอ้ หอยหอมค่ะ
นั่นแหละ <coughs> อีหล่าล้างเช้าล้างแลงเด้อ ล้างแบบนี้แล้วลูก เก็บไว้แบบนี้
วิวิธีการเก็บหอยหอมนะคะแม่
เออ เออ
ล้างแบบนี้แล้วก็เอาไว้
แม่นลูกเอาใส่หม้อใส่กระมังไว้ลูกบ่ต้องใส่น้ำเด้อลูกหล่ะเด้อ
อ๋อ อืมมันอยู่ได้หลายมื้อบ่จ๊ะ
โอ้ยได้เป็นสิบมื้อก็บ่ตายลูก
ป๊าดพี่น้องจ้ะ
นี่ถ้าสิเอามาเฮ็ดกินหาเอามาแช่ไว้ในนี้แล้วก็ล้างล้างลูก
อ๋อ
ล้างสักเออสามสี่เทื่อแล้วก็จังมาต้ม
แต่ไม่ต้องแช่น้ำ
บ่ลูก
อ๋อบ่ต้องแช่น้ำ
สิสิแช่ได้เฉพาะที่เฮาสิเอามาทำกิน
อ๋อ
เออเฮาสิเฮ็ดกินส่ำใดเอาออกมาแช่ส่ำนั้นลูก
แช่โดนบ่คะแม่
บ่ลูกเฮาก็แช่แล้วก็ล้างกับน้ำ
อ๋อแบบแบบว่าคุคุเล่คุเล่คุเล่ล้างให้มันสะอาดจังซี้เนาะจ้ะแม่
แม่นลูก เว้าถึงจริงๆนะเฮาเฮาถามแม่ค้าว่าหอยเก็บมาจากมื้อแล้วว่าจังซี่ลูก
อืม
ถ้าเขาว่าสักสองมื้อน่ะคือเพิ่นก็ขี้อยากออกเบิดแล้วแหละ
อืม
เออถ้าว่าเขาว่าเพิ่งเอามาเฮาก็มาขังไว้ก่อนขังไว้แบบนี้ลูกล้างเช้าล้างแลงแบบนี้สักสองมื้อเฮาก็มาต้มกินได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ ได้วิธีเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้องคะ
แม่นนี่แหละลูกล้างให้สะอาดแบบนี้แหละ
โตใหญ่แรงจ้ะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวยังบ่เคยกินเนาะค่ะหอยหอมพี่น้องแต่ว่าพอดีมาเล่นบ้านแม่กับบ่าวแดงเพิ่นซื้อมาให้ค่ะ
อืม ล้างแบบนี้แหละลูก
นี่ก็เลยมาดูวิธีทำนะ
เออเดี๋ยวแม่ต้มแม่จะห้องมาเบิ่งเด้อลูกเด้อ
เออค่ะ
เออแม่ใส่ข้าว
นี่ค่ะพี่น้องคะตั้งน้ำให้เดือดนะคะแม่
เออ เออเดือดแล้วลูกใส่เกลือใส่ลงไปลูก
อ่า
เออ
แม่ก็จะใส่เกลือนะคะทุกคนค่ะ
จะใส่ลงไปจังน้อยนี่ ไอ้นี่ตะไคร้เด้อลูกนี่หัวจังไคร้ หัวจังไคร้ใบมะขามลูกที่แม่มัดไว้มันมันจังบ่ไอ้นี่ลูกมันจังบ่
อืม มันบ่แตกบ่คะแม่
เออบ่แตกบ่ไอ้ไอ้ละเกะละกะไปใส่
นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ
อ่า
อันนี้เพื่อความดับคาวบ่คะแม่ หรือหรือว่าให้มีรสชาติไปร่อย
เออแม่นลูก เออเพื่อดับกลิ่นดับหยังแต่จริงๆนะหอยหอมเพิ่นก็บ่มีกลิ่นดอกลูก
อ๋อ
เออสิมีกลิ่นหอมของเพิ่นหั่นล่ะ
อ๋อ นี่ค่ะพี่น้องได้สูตรแล้วจ้า
อืมใส่เกลือจักหน้อยบัดนี้
ก็สิได้ไปต้มอยู่บ้านเลยค่ะแม่บัดนี้
เออลูก เดี๋ยวมันผุดคักๆเฮาค่อยเอาหอยลงลูก
อืมให้มันเดือดคัก
อืมให้น้ำมันเดือด เอาลูกมัน
ๆเดือดคักแล้วค่ะพี่น้องคะ
แม่นต้องซ้ำนี้เด้อลูกเด้อ
อืมใส่ลงไปเลย
คนๆจักหน้อยลูก แต่เวลาลาสิต้มนะก็ใส่น้ำประมาณนั้นนี่แหละลูกให้น้ำมันท่วมหอยน่ะนะลูก
อ๋อค่ะ
เออ
ให้น้ำพอท่วมหอย
เออ ให้น้ำพอท่วมหอย
ปิดฝาจ้า
ปิดได้
อันนี้ประมาณกี่นาทีคะแม่
แม่ว่าสักประมาณสักสามถึงห้านาทีเนี่ยแหละลูก
อ๋อโอ้แสดงว่าบ่โดนปานใดค่ะพี่น้องคะ
อืมมันสิคล้ายๆเฮาลวกหอยแครงหอยอิหยังนั่นแหละลูก หอยแมงภู่หอยนั่นแหละ
อืม ให้มันสุกเนาะแม่เนาะพอดีจ้ะ
แม่น ถ้าเพิ่นสุกน่ะเกล็ดเพิ่นก็สิออกได้ลูก
อ๋อมันมีวิธีการดู
เออ แม่น เฮาเฮาต้องเบิ่งเพิ่นก่อน ยังบ่ได้ลูก
นี่ค่ะพี่น้องคะ
อืม สุกแล้วเด้อลูกบัดนี้น่ะเกล็ดเพิ่นออกแล้วลูก้นะเกล็ดเพิ่นสิโผล่ออกแบบนี้
โอ ย อ๋อเพิ่นจะดีดตัวออกมาจักหน่อย
เออ แม่นลูกนี่
ค่ะพี่น้อง
นี่แบบนี้ลูกนี่
วิธีการดู
อืม
อืม
เกล็ดเพิ่นสิออกแบบนี้ลูก
อ๋อออกแบบนี้
เออเออ
จะเด้งตัวออกมาหน่อยหนึ่ง
แม่นแล้วแล้วเราก็จิ้มเบิ่งก็ได้ลูก
ทุกคน
ฮ้อนได้ลูกฮ้อนได้
อ๋อร้อนนะแม่
น่าลูกนะ
โอ
ถ้านานกว่านี้ก็หอยสิจ่อยได้ลูกถ้านานนานกว่านี้ก็
้อุ้ยโตอ้วน โอ้มันมันก็สิหดบ่เป็นตากินเนาะค่ะแม่
แม่น มันก็สิบ่งามลูกเนาะก็สิบ่เป็นตากินนี่
โอ้ ย เป็นตากินแห้ง
ถ้าเกล็ดเพิ่นหลุดแล้วนี่หาได้แล้วลูก
นี่อ้วนๆเลย
เออแม่ปิดแก๊สก่อนนะประมาณนี้ลูกโอ้ยสวยอ่ะ
โอ้ยงามแห้งค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิได้ไปลองกินฝีมือแม่ <laughs> ค่ะ
อืม เออแม่เตรียมให้ก่อนเด้อลูกเด้อ
ค่ะ